ปลาตัวเนี้ย
น่ากินมากเลยอ่ะ
ตอนนั้น เจ้าเนตรตอนนั้นตอนนั้นก่อนที่เกษียณเขาก็ดันเจ้าเนตรให้ทำอยู่
ด้วยนะคะโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ที่ก็กลายเป็นกิจวัตรแทบจะประจำวันไปแล้วบางทีเราต้องทำการสวอปเองหรือว่าตรวจเองบางท่านบอกว่าอุ๊ยรอดมาตลอดตรวจถูกหรือไม่นะคะก็ต้องมา
เกิดมาหางกุด
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่เชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจินตนาการภาพตามที่ท่านอธิบดีเล่าเมื่อครู่นี้แล้วนะคะ อยากมาแล้วเป็นงานที่อยากจะเรียนเชิญให้มา เพราะว่าเราผนวกเรื่องของความเชื่อความศรัทธา
เนิ่นนานนะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์น้ำก็มีพลังของเขาเองที่จะสร้าง ความศรัทธาความเชื่อและก็เสริมโชคลาภต่างๆให้ได้นะครับ วันนี้เราเรามีไฮไลท์ที่จะนำมาโชว์นะครับในในงาน ประมงน้อมเกล้านี้นะครับ
ค่ะ
สโลแกนของงานก็คือช็อปเพลินดูปลามาหาหมอนะครับ
อืมค่ะ
ก็ทีนี้ดูปลาเนี่ยดูอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาต ใช้เอกสารนิดนึงนะครับเพราะว่า
ได้เลยค่ะ
คือ รายละเอียดเยอะกลัวท่านจะพลาดนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ ที่จะเป็นการแสดงสัตว์น้ำอยู่เก้าไฮไลท์นะครับเก้าไฮไลท์เนี่ย เราแบ่งเป็นประเภทนะครับ ว่าสัตว์น้ำที่ เลี้ยงแล้วหรือนำไปครอบครองแล้วเนี่ยจะเสริมบารมีนะครับ เสริมบารมีก็คือปีนี้ปีขานนะครับ ปีขานปีเสือก็ว่าเสือดุ
ค่ะ
จริงๆใครได้ครอบครองเสือถือว่าจะสร้างอำนาจบารมีที่ยิ่งใหญ่นะครับ
อ๋อ
ปลาก็เช่นเดียวกันที่มีลายเสือที่เราจะมาโชว์ให้ท่านดูนะครับ ก็จะมีเรื่องปลาเสือตอลายเล็กนะครับ
ค่ะ
ปลาเสือตอ ปลาอลันดาลายเสือ ปลาเสือดำ ปลาเสือข้างลาย
จะมาคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ อันนี้ก็มีทั้งออนไลน์ onsite วันที่สองกับวันที่เก้าค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นในโซนที่เป็นการจัดแสดงนะคะของศิริราชก็จะมีนิทรรศการหมอรังสีเรื่องเล่านะคะ ซึ่ง
หน้าคืออะไรเท้าทองนะคะ มาถึงส่วนกิจกรรมของทางด้านฝั่งโรบินสันนะคะ ด้านเซ็นทรัลแล้วก็รวมมาถึงสเปลทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังเตรียมที่จอด